ค่ะพี่ไม่ตึงหนูเหรอ
ถ้าคนที่ผมพูดตึงใช่ไหม
คือพี่ไม่ควรพูดแบบนี้นะ คือคือหนูว่าหนูไม่อะไรแล้วคือแบบ
ไม่ คำไหนที่ผม
นี่เรามาคุยกันดีๆนะ นี่เรามาคุยกันดีๆนะ
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
พี่ใจเย็นใจ
พี่แกงไม่ต้อง ไป
เอาแม่ง
งานงานก็เล่นดิเฮีย
คุยเรื่องอะไรครับ
เออโรเล็กเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เออคือแบบ ผมแค่งงว่าทำไมมามามาส่องเหรอครับ
สองเรื่อง
คือเห็นตอนแรกขับไปแล้วแล้วคือขับกลับมาส่อง คือผมไม่เข้าใจว่าส่องทำไมครับ
อืมเหตุการณ์ส่องแบบเนี้ยมันก็เช็คเหมือนกับว่าเป็นคนรู้จักหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คน ถ้ามันเป็นเคสที่ว่าถ้าเป็นคนรู้จัก ก็เข้าไปทักก็แค่เข้าไปดูว่าใช่คนรู้จักหรือเปล่าแค่ส่องเข้าไป
แล้วเขาสอบนานไหมเหล็ก
พี่สักดานานวะพี่
นานอยู่พักหนึ่งอะ
ก็นั่นแหละเหตุผลที่ผมบอก
เออแล้วคือเมื่อกี้เห็นเหล็กมันบอกว่าโทรมาหาเหล็กแต่แบบว่าบอกว่าทางเราติดใจอะไรหรือเปล่าอันนี้คือคือยังไง
อ่ะเอาอย่างนี้ทางเหล็กโพสต์ติดเทรนขนาดนั้น แล้วน้องเองก็รู้จักเบอร์ผมเป็นการส่วนตัวทำไมมีอะไรตรงไหนไม่โทรมาถาม
ไม่ผมนึกว่าพี่ไม่อยู่ไงครับ
แล้วลองโทรยัง
ยังครับ
อืม
ไม่คือผมก็อ่ะเมื่อกี้เขาเพิ่งขับรถไป
เอาอย่างนี้คือเราโพสต์แบบนั้น แล้วพี่อยู่หมีพี่ต้องโทรไปถามไหมถูกไหม
และและทางหมีติดใจอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
ก็ผมบอกกับน้องแล้วทางผมไม่ได้ติดใจอะไร
คือแต่ผมอยากด้วยเหตุผลของคน
แล้วดูชุดเราดิ
ผมอยากรู้คือมันเป็นเหตุผลนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
มันจะมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นอีกอะครับ
เอาแล้วใครใครที่ไปส่องเอาเอาขึ้นมาพูดไม่ได้เหรอ
ใครเป็นคนไปส่องอะ
ผมครับ
บอกเขาสิ
พอดีว่าตอนแรกอ่ะผมไอ้นี่ผมอยู่ในอู่กันใช่ไหมครับ ตรงไอ้ตรงเนี้ยอู่ตรงเนี้ยอู่ตรงกลางเมือง แล้วพอผมอยู่ตรงเอาอู่ตรงกลางเมือง ผมก็เลยว่าเออแล้วผมขับรถออกมาพร้อมกันหมดเลย ผมได้ยินเสียงคนพูดผมก็เอ้ยเสียงคุ้นๆเหมือนคนรู้จักผมก็โอเค มีใครพูดอยู่เปอร์นี่ผมอยู่กับเปอร์ผมบอกเปอร์มีใครพูดอยู่ไหมเราเหมือนได้ยินใช่ไหมเปอร์ได้ยินปะอืมได้ยินก็เลยบอกว่าเปอร์งั้นเราลองถอยไปดูหน่อยไหมซึ่งตอนผมกลับมาสายตาเปอร์อะไม่เห็น ผมให้เปอร์บอกเออเปอร์ลองไปส่องกล้องดูหน่อยว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือเปล่าแล้วทีเนี้ยเปอร์ก็เลยบอกว่าสายตาเปอร์ไม่เห็น ผมเลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมลงเอง แล้วพอผมลงอ่ะภาพของผมเห็นเหมือนหน้าอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
อ่าใช่ครับคือนั่งนั่งลุกๆผมก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าน่าใช่หรือเปล่าหรือว่าใครหรือเปล่าครับผมก็เลยเอองั้นลองอีกนิดนึงเผื่อจะกดยืนปุ๊บก็อยู่ค้างผมก็โอเคคงไอ้นี่ละมั้งเปอร์แต่เปอร์บอกว่าเปอร์ไม่เห็นผมก็โอเคเปอร์คงจะไม่เห็นแล้วเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้อะไรผมก็โอเคกลับเลย
อืมครับผม
ใช่ครับ
แล้วเหล็กติดใจอะไรบ้าง เพราะว่าอันนี้ที่ต้องบอกที่จะมาคุยครับไม่ได้ไม่ได้จะมาเรื่องแต่แบบว่ามันจะได้เคลียร์ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าคือทางฝั่งน้องผมติดใจอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออจะได้เคลียร์เพราะเพราะผมอยากรู้ทางฝั่งนู้นด้วยว่ามันเหตุผลมันเป็นยังไงเงี้ย
นั่นแหละทางฝั่งผมก็พูดได้หมดแล้ว และเหตุผลที่ผมโทรไปหาน้องก็เพราะน้องโพสต์ติดเทรนด์ขนาดนั้น เพราะส่วนตัวน้องอ่ะก็มีเบอร์ผมเป็นการส่วนตัว
อืมอันนั้นเข้าใจครับ แล้วเหล็กติดใจอะไรหรือเปล่า
ติดใจมันมันมันติดใจอยู่เหรอพี่
อ่ะติดใจเรื่อง
มันคือแบบ แล้วแล้วทำไมต้องมาส่อง ครับแบบ
ฟังได้ฟังเหตุได้ฟังเขาพูดเมื่อกี้ไหม
คือ เดี๋ยวพี่พูดเองคือจากที่ฟังครับ <coughs> ทางทางผมอ่ะ มันอะติดใจเรื่องว่าทำไมต้องมาส่องนานแต่คือเมื่อกี้ที่ที่ผมไม่รู้นะชื่ออะไรอ่ะที่เขาได้อธิบายอ่ะมัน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 ก็พอเข้าใจอยู่ว่าเป็นคนมารู้จัก
อ่าครับ อ่าเอาอย่างนี้ผมจะบอกเลยกัน ตรงจุดอู่อ่ะมันเป็นจุด regroup ของพวกผมก่อนไปได้ดอก แล้วพอผมออกมามันได้ยินเสียงคนก็เลยต้องการเช็คว่าใครเป็นคนรู้จักหรือเปล่า
อืม โอเค
เข้าใจใช่ไหมครับทีนี้
เข้าใจครับ
แต่ผมที่ไม่โอเคแล้วโทรไปหาน้องก็เพราะว่าตัวน้องเองอยู่ๆก็โพสต์ติดเทรนมาขนาดนั้นโดยที่ไม่มีการโทรมาหาผมก่อน
โอเคครับ โอเคนั้นเดี๋ยวพวกผมไปคุยกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงว่ากันครับขอโทษที่ทำให้เสียเวลาด้วยครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
เป็นไง ไหนมีใครจะพูดอะไรไหมเดี๋ยวกูค่อยพูดทีเดียว อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนก่อน
มา
ใครจะพูด
แต่คราวนี้พูดไปก่อนนะ
ฮะผมพูดเหรอ
เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ก็ถ้าถามความคิดเห็นผมอะถ้ามองในมุมผมมันก็ ถ้าแบบเราไม่รู้มาก่อนมันก็จะเหมือนแบบคนมาส่องหลุมปูนหรือว่ามาอะไรเพราะว่าถ้าเป็นเราอะ ขับไปได้ยินเสียงมันก็ไม่จำเป็นต้องวนกลับไปปะ
ใช่อันนี้ถูกนี่หนูขอเสริมจริงๆแบบ
ในเมื่อเราจะไปเล่น Adopt อยู่แล้วด้วยมันก็ไม่มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องวนกลับไปหาว่าใครอะไร
อ๋อคือคือซึ่งตอนนั้นเขากำลังจะไปเล่น AirDrop เหรอ
ใช่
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 ไอ้ดอกมา
แต่ประเด็น
มีเรื่องเหรอใช่ครับใช่ใช่ใช่
กูอาจจะคุยต่อแต่ประเด็นคือคือกูเสือกรู้ว่ามึงเสือกไปตะโกนเรียกคาบาโชกับเจสเตอร์ไงแล้วถ้าเป็นเหตุผลที่มันให้มาของฝั่งมันอะเหตุผลมันฟังขึ้นอะ
อ่าแต่ถ้ามองในมุมมุมเขาถ้าแบบได้ยินว่าใครตะโกนเรียกรถเรามันก็มันกลับไปมองมันก็ก็ก็จริง
เพราะเราไม่รู้ว่าพื้นเพนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนเป็นยังไงอะและยิ่งยิ่งไอ้ไอ้เหี้ยคนที่คุยเมื่อกี้กับคนที่ชื่อเวเปอร์อะดูจากการพูดแม่งไม่ได้เป็นการพูดที่หาเรื่องเหี้ยอะไรเลย
พี่เปอร์พี่เปอร์นุ่มมาก
เออ แล้วยิ่งเป็นเวเปอร์ก็เลยแบบว่าโอ้โหมันคงมาดูจริงๆอะ
แต่อีเชี่ยคุโรมันโคตรตึงเลย
ใช่ใช่เขาเขาตึงนะพี่
ไม่
พี่ว่าที่พี่ว่าที่เขาตึงอาจจะตึงเพราะว่าเรื่องจินเทียมด้วยแหละ
ก็
เอ้าพี่ไม่คือแล้วคือ
ส่วนหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขามาส่องอะไรถูกปะผมก็โพสต์ของผมสิ
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยเองก็ไม่ผิดแต่ที่เขาอันนี้อันนั้นเขาก็ไม่รู้ไง
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็มีมันก็มีส่วนที่ทำให้เขาตึงเพราะเรื่องนั้นแหละ
ในตอนนี้เขาพยายามว่าเราอะจะมาคิดจะไปซื้อเรื่องนะแต่เขาเตรียมพร้อมที่จะซื้อแต่คือแบบ
ใช่ใช่
เชี่ยเหตุผลมันพอฟังมาเมื่อกี้กูไม่รู้จะไปต่อยังไงอะ
เหมือนกัน
และยิ่งคนที่ทำมันไม่ใช่คนที่มันเสือกเข้าในแก๊ปกูไงถ้าเป็นคนที่แบบพวกเอาพูดตามตรงนะพวกแบบ อยู่เจิ้งหรือใครที่มันตัวแบบเด็ดๆอะตัวปากดีๆฝั่งนู้นอะจะไม่ค่อยอะไรเลยไอ้แค่นี้มันเป็นเวอร์เปเปอร์กับไอ้เด็กใครก็ไม่รู้แล้วแม่งเสียงแม่งอย่างนุ่มเลยไอ้เหี้ยเสียงแบบว่าใช่ใช่แบบ
ก็ซื้อเรื่องไอ้เชี่ยคุโรเลยท
กูโรตึงเกิน
ก็แบบมึงจะตึงทำไม
แล้วเขานั่งย่อให้มึงด้วยเหรอตอนมาเจอ
นั่งย่ออะไรไม่มีใครนั่งเลยผมก็ไม่นั่งเขาก็ไม่ได้นั่งผมเนี่ยส่องอยู่
ประเด็นคือไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์พูดอย่างนี้จะพูดยังไงวะ
เหล็กได้โกอยู่ปะ
โกโกพี่ว่าไงให้ให้พี่เสกปะเดี๋ยวปิดให้
แต่กูแค่ไม่
พี่ศักดา
อืม
แต่เอาจริงพี่ติดปะ
ขอซื้อไม้เหรียญสามห้า
ค่อยพูด
ติดใจแต่ไม่ได้จะเอาเอาความตอนนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะว่า
เรื่องเรื่องคำพูดอะครับ มันถ้ามาคุยกันมันมันไม่ต้องตึงขนาดนั้นก็ได้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับก็ได้
เดี๋ยวนะ
ไป
เดี๋ยวนะคุณจะพูดนี่คุณก็จะไปเลยนะ
เอา
แล้วพี่จะเอาอะไรอ่ะ
เอาคือแบบนี้คือจะจะเอายังไงครับนี่
แล้วคุณก็เดินไป
เอ้าก็มันก็ถูกหรือเปล่า
คือพี่จะเอาอะไร
พี่พี่ไม่ต้องขึ้นเสียง
ติดใจอะไรแล้วไงแล้วหนูก็ไปก็ไม่
ใจเย็น
ก็จบ
ใจเย็น
ไม่แล้วคุณเดินมาพูดกับผมแบบนี้แล้วคุณก็เดินไป
พูดแบบนี้
มันก็ถูกแล้วไง
พี่
คุณคำพูดไหนที่บอกผมตึง
อ่ะแล้วเนี่ยท่าทางพี่ไม่ตึงเหรอ
ถ้าคนที่ผมพูดตึงใช่ไหม
คือพี่ไม่ควรพูดแบบนี้นะ คือคือหนูว่าหนูไม่อะไรแล้วคือแบบ
ไม่
นี่เรามาคุยกันดีๆนะ นี่เรามาคุยกันดีๆนะ
ทำไมครับ
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
พี่ใจเย็นใจเย็น
พี่แกงไม่ต้อง ไป
เอาแม่ง
งานงานก็เล่นดิเฮีย
โทษทีพี่
ตายไปดิ่งเฮีย
ดีพี่เสิร์ช
ค่อยเล่นค่อยเล่นคนเดียว
ได้
กูนะไอ้เหี้ย
ได้เล่นอ่า
อุ้มนะห้าม
ได้เล่นแค่แค่นั้นแหละ
เพื่อนไปโรงพยาบาล
ได้เล่นเอาแค่นั้นแหละว่าได้เล่น